สวัสดีครับ ผมนายธีระศักดิ์ ไชยทา เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 โรงเรียนธนบุรีวรเทพีพลารักษ์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนกีตาร์เบื้องต้นนะครับ นะครับ นี้เราก็จะมาให้รู้คอร์ด G คอร์ด D คอร์ด E minor คอร์ด C แล้วก็คอร์ด A minor นะครับ คอร์ดที่สอนไปทั้งหมดนี้จะเล่นอยู่ในเพลงไกลแค่ไหนใกล้นะครับ ส่วนจังหวะในการดีดก็จะเป็น ลง ลง ขึ้น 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 ลง ก็คือ ลง 2 ขึ้น 3 ลง 1 นะครับ แล้วก็มาดูกันว่าในเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้มันเล่นยังไงกันนะครับ พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอ รักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนคนบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ ว่าทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที ว่าทำไม มองดูเส้นทางนั้นยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันคือใคร บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที อีกนานไหมที่อาจทำให้เธอ โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ครับสำหรับเพลงกับ คอร์ดที่ผมสอนไปเมื่อกี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับผู้ที่หัดเริ่มเล่นกีตาร์นะครับ และอยากจะแนะนำว่าเวลาเปลี่ยนคอร์ดนั้นอย่าหยุดดีดด้านขวามือนะครับ เพราะมันจะทำให้จังหวะผิดเพี้ยนไปได้ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ